ครับสวัสดีครับสำบายดีครับพี่น้องพบกับช่องตลาดนัดวัวออนไลน์อีกคือเก่าเหมือนเดิมครับครับสำหรับมื้อนี้ครับตลาดนัดวัวออนไลน์ครับเบาหลุดกับพาพี่พาน้องครับผมมาสำรวจแล้วก็อัปเดตราคางัวกันอยู่ที่ตลาดนัดบ้านทองหลางเด้อพี่น้องเด้อสำหรับพิกัดตลาดนี่กะอ่าบ้านทองหลางครับผมตำบลโคกศรีทองหลางอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับผมพี่น้องครับมื้อนี้กะพอมีงัวให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อครับเด้อครับผมยืนอยู่นี่แหละครับผมอ่านี่ครับอ่าสอบถามเมื่อแล้วเมื่อกี้นะครับมีแต่ เป็นแม่ทองเด้อส่วนใหญ่เด้อพี่น้องมื้อนี้ครับผมมีแม่ทองมาฝากครับผมพี่น้องผู้ใดกำลังมองหาอยู่นะครับตลาดนี้เพิ่นจะเปิดทำการทุกวันอังคารครับพี่น้องมื้อนี้กะวันอังคารที่สิบเก้าครับผมตลาดมื้อนี้ก็จะชนกันกับหนองกรุงนาเชือกคือเก่าละครับเอาเป็นไปได้บ้าวรถก็จะพาเบิ่งกันยาวๆเนาะครับเนาะครับผมเข้ามาได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันในเด้อพี่น้องเด้ออ่ะเดี๋ยวจะพาเบิ่งอ่ะไปน้ำกันเลยครับ อ่ะครับผมพี่น้องกะเดี๋ยวพามาเบิ้งบรรยากาศอ่าทั้งสนามนะครับอ่าทองหลางเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ครับผมเบิ้งแม่แรกนะครับเนาะมื้อนี้นะครับอ่าอันนี้เป็นแม่ท้องพะนะพี่น้องเพิ่นว่าครับอันนี้ท้องจักเดือนแล้วครับ
ห้าเดือนแล้วครับ
ท้องห้าเดือนแล้วครับพี่น้องเอานี่นะครับเด้อเป็นแม่ท้องอ่านี่ครับอ่าบดบดจังซี่แหละครับผมอ่านี่เด้อสีบักตาลสุกครับผมพี่น้องสำหรับแม่นี่ครับผมท้องห้าเดือนครับบดแดงดีสีเข้มเด้อพี่น้องเด้อเอานี่ครับให้เบิ้งมุมโตส่วนสูงประมาณเท่าไหร่ครับแม่นี่ ประมาณร้อยร้อยสามสิบห้าไปหาร้อยสี่สิบได้เนาะ ครับผมประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อครับผมอ่ะนี่ครับอ่าโบดโบดนี่แหละแดงดีเข้มนะครับเนาะโบดจัดได้เลยครับเด้อครบเครื่องตัวนี้ครับเครื่องดำเอานี่นะครับอ่ะเบิ้งตัวนี้อันนี้เปิดราคาไว้หลายไปไหนครับ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทพนะพี่น้องฟังราคาเด้อครับเด้อครับเป็นแม่ท้องท้องห้าเดือนครับผมเพิ่นรับประกันท้องให้แล้วว่าสั้นครับหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทเอานะครับอ่าบัดที่นี่มาเบิ้งแม่นี่ครับผมพี่น้อง อ่ะแม่นี่อันนี้รายละเอียดเป็นยังไงเนาะครับนี่เนาะอ่ะ ครับผมอันนี้ของห้อยออดบ่
แม่นครับผม
อ่ะเดี๋ยวนะครับเด้อเมื่อกี้ อ่าเมื่อกี้เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะถามเบอร์ทีเดียวแล้วครับพี่น้องเนาะอ่ะอันนี้ของห้อยออดเด้อพี่น้องเด้อครับผมอันนี้เป็นแม่จังได
แม่แยกลูกไว้ครับ
แม่แยกลูกอ่าแม่แยกลูกครับผมรำตัวยาวๆนี่แหละพี่น้อง
สายเนื้อครับเปิดเนื้อ
อ่านี่ครับเปิดเป็นราคาเนื้อพะนะพี่น้องส่วนสูงประมาณร้อยสี่สิบบวกๆเนาะสำหรับแม่นี่ครับเอาเบิ้งเหลี่ยมโตเด้อฟังด้านใหญ่ครับผมอ่ะนี่ครับถ่ายครับผมถ่ายเพิ่นรำโตนะครับ อ่ะนี่ครับอันนี้เพิ่นได้ลูกมาแล้วโต
ได้ลูกมาสองตัวครับ
อ่าได้ลูกมาแล้วสองโตครับผมอันนี้เป็นแม่ท้องว่างเนาะ ท้องว่างครับผมพี่น้องอ่ะรำโตยาวโค้งสางใหญ่ครับตัวนี้เปิดไว้หลายปานใด
เปิดไปหมื่นเก้าครับ
หมื่นเก้าพันบาทพะนะพี่น้องแม่นี่เอานี่เด้อผู้ใดมองหาจังสี่อยู่ครับมื้อนี้ห้อยวัดมาจากตัว
พูดแม่หนึ่งครับ
อ่าแม่ไหนครับ อ่าเดี๋ยวได้ครับเด้ออันนี้หมื่นเก้าพันบาทเนาะครับต่อรองได้
ครับผม
อ่าต่อรองได้อ่าเดี๋ยวครับไปเบิ้งอีกแม่หนึ่งพี่น้อง อ่ะมื้อนี้อาจจะ <laughs> เอองัวแยกกันอยู่เด้อพี่น้องเด้อครับผมอ่ะ นี่เนาะ อ่ะ อันนี้อีกแม่หนึ่ง อ่าอันนี้เป็นแม่สาวแม่สาวอยู่จักเดือน
แม่สาวก็สิปีกว่าอยู่หรอครับ
อ่าแม่สาวปีกว่าๆครับผมอ่าอันนี้ปีกว่าเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอานี่ครับเบิ้งเลี่ยมโตเพิ่นนะครับอ่ะนี่ ครับอ่านี่เครื่องดำพี่น้องเอานี่ครับกีบหูดำแดงดีสีเข้มเด้อพี่น้องครับผมอันนี้อ่าอายุประมาณปีน้อยๆเนาะ
ก็สิประมาณสิบห้าเดือนบ่รู้หรอกครับ
ครับ เออประมาณสิบห้าเดือนพี่น้องผู้ใดหาแม่อ่าสาวนะครับเนาะอยากจะได้เอาไปไว้เลี้ยงเด้อพี่น้องเลี้ยมโตนี่ย่างดีเลยล่ะครับตัวนี้เปิดไว้หลายปานไหน
เปิดไว้หมื่นหกพันห้าร้อยครับ
หมื่นหกพันห้าร้อยบาทพะนะพี่น้องตัวนี้เอานี่เด้อครับเด้อหมื่นหกพันห้าร้อยส่วนสูงประมาณร้อยสามสิบห้าครับผมพี่น้องเอานี่ครับอ่านี่มีสองตัวเนาะมือนี่
ครับครับ
เอาฝากเบอร์นะครับผม
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ห้าศูนย์สอง
ห้าศูนย์สอง
หนึ่งสองเจ็ดเจ็ด
หนึ่งสองเจ็ดเจ็ดหอยออดเด้อพี่น้องเด้อเอามันมันครับผมมันมันครับอ่ะที่นี่เดี๋ยวผมกลับไปเบิ้งของอ่าอ่าพ่อทิพย์นะครับเนาะครับผมอีกรอบหนึ่งครับผม อ่านี่อ่ะตัวหนึ่งเบิ้งไปแล้วเด้อพี่น้องตัวแรกนะครับเนาะอ่าของพ่อเพิ่นอันเป็นแม่ท้องคือกันตัวไหนครับเริ่มตัวไหนอีกอ่าแม่นี่เนาะ อ่าเดี๋ยวครับเบิ้งแม่นี่ก่อนพะนะอ่าครับผมอันนี้เป็นแม่ท้องท้องจักเดือนครับ สีออกเดือนนี้เอาพี่น้องนี่เด้อครับเด้อเก็บใบเบิกซิดาถารถครับสำหรับแม่นี่ครับผมพี่น้อง <laughs> เออนี่เอากีบหูดำดำคอแข้งขาดำเด้อพี่น้องเด้อถุงเท้าดำเป็นแม่ท้องท้องที่ไหนครับพ่อ ท้องที่สองครับผมพี่น้องเอานี่เด้อครับแม่อ่างยางใหญ่เลยล่ะลำโตยาวส่วนสูงประมาณบ่มสี่ร้อยสี่สิบห้าไปหาร้อยห้าสิบพุ่นบ่พี่น้องสำหรับแม่นี่เอาเบิ้งทางยางเด้อพี่น้องเด้อครับผมเออยางให้เบิ้งแล้วพี่น้องเอาหัวบ่มีตำหนิอย่างเนาะครับเนาะ อ่าหัวบ่มีตำหนิอ่างใหญ่แม่มาอ่านี่ครับทองยางเป้งเลยพี่น้องอ่างยางใหญ่เลยล่ะครับผมเบิ้งคอแข้งขาเบิ้งส่วนท้ายนี่ครับกกหางใหญ่เครื่องดำ เอานี่เด้อ ครับผมอ่าแม่นี่ตัวนี้เขาเปิดไว้หลายไปไหนครับ สามหมื่นบาทครับผมพี่น้องใส่พ่อใดไว้รู้บ่ อันนี้ผสมโตเนาะเป็นพอพันธุ์ดีเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอานี่ครับอ่าถ้าเป็นลูกหลอดเออถ้าเป็นลูกหลอดเพิ่นก็จะบอกให้พี่น้องอันนี้พอพันธุ์ดีว่าสั้นครับผสมโตไว้ให้ครับอ่ะนี่ครับเอาโตย่างดีเลยล่ะพี่น้องครับผมเบิ้งครับโตอ่างๆเลยจังซี่ล่ะราคานี่ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ อ่าต่อรองได้พร้อมเด้อพี่น้องเอานี่แหละครับเอานี่ครับ เอ่อส่วนสูงกับประมาณร้อยสี่สิบห้าคนละพี่น้องเอาเบิ้งไทยเพิ่นครับเอาบัดที่นี่ อ่ะด้านนี้ ครับผมแม่ได้ครับ อ่าแม่นเหมือนทั้งสองเนาะอ่ะนี่ครับเอาเบิ้งตัวไหนก่อนเบิ้งตัวนี้ก่อนแล้วกันครับตัวนี้เป็นแม่จังไหนครับ ท้องคือกันบ่
ท้องเบิดครับ
ท้องคือกันท้องจักเดือนครับแม่นี่
แม่นี่สี่เดือน
ทองสี่เดือนทุกตัวนี่เขาประกันทองเนาะ
ห้าเดือนประกันเหมือนครับ
อ่าประกันท้องทุกตัวเด้อพี่น้องเด้อครับผมอ่านี่ครับอ่าแม่นี่ท้องห้าเดือนพะนะเดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดแต่ละตัวเด้อพี่น้องเด้อแม่นี่ท้องแล้วสี่เดือนว่าสั้นใส่พอได้ไว้มีบ่ อันนี้
ครบตัวเบิดครับ
คมโตทุกตัวเนาะอ่านี่นะครับเด้อรายละเอียดแต่ละตัวผมจะพาเบิ่งครับอ่าเบิ่งส่วนท้ายส่วนหลังครับผมกกหางยางใหญ่ๆนี่แหละเอานี่เด้อครับเด้อแม่นี่ออกสีนวลๆเด้อพี่น้องครับผมเอาผู้ใดหาจังซี่นะครับเนาะ ครับเอา นี่ครับให้เบิ้งสองฟังเนื้อหนังย่างเต็มนะครับเต็มหูดีนะครับเชื่องครับผมพี่น้องอ่ะตัวนี้เปิดไว้หลายไปไหนครับพ่อ
คู่นี้เอาเป็นตัว
อ่าคูณ
ตัวนี้เศร้าสี่ตัวนั้นเศร้าหกครับ
อ่าตัวนี้ อ่าสองหมื่นสี่ตัวนี้สองหมื่นหก เอาอันนี้ทองหาเดือนเด้อพี่น้องแดงดีสีเข้มกีบหูดำๆนี่แหละคอแข้งขาโบดๆนี่แหละพี่น้อง
เริ่มไข้แล้วลูก
เอาอ่านี่ครับ
ตายตายไปน้อง
เออนี่ครับนมเริ่มตั้งเต้าแล้วเนาะ
บ่นนมนมนมจมแล้ว
อ่านี่ครับกกหางย่างใหญ่ๆนี่แหละพี่น้องเอาครับอ่านี่เด้อเครื่องดำแม่นี่ส่วนสูงประมาณอ่าร้อยสามสิบห้าไปหาร้อยสี่สิบน่าจะได้ดอกพี่น้องเอานี่ครับ อ่านี่ครับร้อยสามสิบห้าบวกบวกครับผมอ่าสองตัวยืนอยู่นี่เอานี่เด้อครับเด้อคู่นี่นะครับสองหมื่นสี่กับสองหมื่นหกเด้อพี่น้องเด้อ เอาฝากเบอร์นะครับบัดนี้ ศูนย์แปดสี่ เก้าห้าห้า สามหกเจ็ดสามครับผมอ่ะพอทิปเด้อพี่น้องเด้อ ครับเอามันหมานเด้อครับเด้อเป็นแม่ทองครับผมอันนี้ชุดนี้มีแต่แม่ทองเลยครับผมพี่น้อง เอานี่แหละครับยืนอยู่นี่มือนี้พาเบิ้งแบบอ่าแข็งแข็งเนื้อเนื้อเลยพี่น้องเอา
เออ
นี่เด้อ
บัดนี้ก็พอแล้วเอามาสามตัวเหลือตัวเดียว
ครับ อ่ะบัดที่นี่มาเบิ้ง เออมาเบิ้งของพ่อแหล่บัดที่พี่น้อง
อันนี้ก็แม่มัน
อ่ะเหลือตัวเดียว เป็นแม่ทองคือกัน
นี่ก็นมไข่แล้ว
โอ้มือนี้มีแต่แม่ทองมาฝากพี่ฝากน้องเลยครับอันนี้ ทองจักเดือนแล้วครับตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวนะครับเด้อเพิ่นไปเอาใบไปหลอดอยู่ครับ <laughs> เป็นลูกหลอดอันนี้ เอานี่ครับให้เบิ้งเรียมโตพี่น้องกะนี่แหละครับอ่าแดงดีสีเข้มครับผมพี่น้องอ่ากีบหูดำโบดดีเด้อพี่น้องเด้ออันนี้
นี่นี่นี่ใบเสื้อไว้
อ่ะ อันนี้ท้องกับช็อกโกแลตนะครับเนาะ
เออช็อกโกแลต
อ่านี่ครับ
แดงมันมีหมองไว้เอาลูกออกมา
เอ่อ ท้องกับช็อกโกแลตนะครับผสมวันที่สิบมีนานะครับหกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
ท้องแรก สิออกเมื่อใด
อ่า
รายงานในลูก
นี่ครับ เอา นี่เด้อครับเด้อครับผมพี่น้อง
ออกเมื่อใดลูกออกเมื่อใด
อ่ะให้เบิ้งนะครับ
มือออกอ่านเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวครับเบิ้งโตเรียมโตเพิ่นดีๆครับผมพี่น้อง
ออกง่วงว่านี่ใจหยาเสื้อ
อ่านี่เด้อครับเด้อครับผม
มันเลยบ่อ้วน มือมือออกเมื่อใดลูกเบิ่งเบิ่งให้พ่อเนี่ย
อ่ะ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวนะครับเด้อครับผม
อ่า
อ่ะเบิ้งให้เบิ้งเรียมโตดีๆครับผมนี่แหละอ่ะส่วนสูงนะครับเนาะสูงประมาณเท่าไหร่ครับพ่อเนี่ย
เหลือตัวเดียว ร้อยสี่สิบ ขึ้นอยู่
อ่าร้อยสี่สิบบวกบวกเนาะ
ครับร้อยสี่สิบบวก
ครับผม อ่าร้อยสี่สิบบวกบวกครับผม
ท้องแรก
อ่าเป็นแม่ทองแรกท้องกับช็อกโกแลตนะครับเนาะ
งัวแม่สาวนี่ครับ
ยู เอ็น ซี หนึ่งเจ็ดทับหนึ่ง
ซื้อมาว่านี่ครับครับเนี่ยบอนบอนอาบน้ำบอนล้างบอนเสร็จ
อันนี้ อันนี้รับประกันทองบ่
ท้องเลยครับ
อ่ารับประกันทองเด้อพี่น้องเด้อ
นมไข่แล้วครับนมไข่แล้ว
เออนมไข่แล้วพี่น้องเอา
เอานี่มันมันออกยันหนาได้ลูก
นี่ครับ อ่าครับผม
เบิ่งเนี่ย
เออเอานี่นะครับเด้อผมให้เบิ้งโตดีๆครับผมอ่าเบิ้งทายางนะครับเนาะ
เออ นั่นน่ะนม เออนมมันไข่เยอะแล้ว
อ่านี่ครับเอา นี่นะครับ
เออ
เอานี่ครับกกหางเงี้ยๆเครื่องดำๆนี่พี่น้องเอา
ครับนี่ลูกแรก
นี่แหละครับ เอา
ท้องแรก
อืม
พ่อแม่สาวเนี่ย
ครับผมแม่แม่สาวทองแรก
ครับ
ครับตัวนี้เปิดราคาไว้ไหนไปไหน
เปิดไว้จามจาม
จำจำ
ครับ
จำจำมาเออสามหมื่นสามครับผมพี่น้องเอานี่เด้อครับเด้อ
โอ้ยสองหมื่นเจ็ด
เออ อ่ะ
ยิงมาได้ครับขาดทุนเยอะ
ครับผม สาวเจ็ดบ่ทันให้ให้ให้กันมาแล้วสาวเจ็ดเอาบ่ทันได้ครับผมสามหมื่นสามพันบาทเด้อพี่น้องเอาตัวนี้ครับผมราคานี่แม่ท้องนะครับเนาะท้องกับอ่าช็อกโกแลตครับผมพี่น้องเอาท้องแรกเป็นสาวท้องแรกพร้อมครับผม
สองหมื่นเจ็ดขายไม่ได้เลยครับ
เออ เอา นี่นะครับผู้ใดสนใจอยากจะได้ครับผมตัวนี้ครับผม
เออ
อ่า
เออมือมือออกบอกบอกมือออกก็ในโลก
อ่ะนี่ครับ
มาตรฐานนี่
เอา อ่ะนี่นะครับเด้อผู้ใดมองหาแบบนี้อยู่พี่น้องอยากจะได้ครับผม
เพิ่นเพิ่นเขียนมือออกไว้อีกตัวมันเถอะ
อ่าแมนครับกะกำหนดคลอดกับวันที่สามสิบธันวาครับผมพี่น้อง
เออนี่นะ
เออนี่นะครับเด้อ
ออกแท้ว่าว่ามัน
เอา <laughs> กำหนดคลอดสามสิบธันวาเด้อพี่น้องเด้อเอานี่แหละครับอ่ะผู้ใดอยากจะได้ครับผม
ว่ามันเลี้ยงตัวทิม
สามหมื่นสามพัน บาทสำหรับแม่นี่ส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบวกๆเอานี่ครับ
เออต่อต่อรองได้ แต่ว่าขอให้งีบเก็บมันโทษทุนเดี๋ยวนี้
เออเอาครับผมเอาฝากเบอร์นะครับบัดนี้
เบอร์อะศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์สอง
แปดเก้าสามเก้า
แปดเก้าสามเก้าครับผมอ่าพอแหล่เนาะครับเนาะ
ครับ ครับพอแหลงเขา
ครับผมอ่ะมันหมานเด้อพอเด้อ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ อ่านี่เด้อครับกะชุดนี้ครับผมพี่น้องกะอ่าในตลาดนะครับเนาะกะมีอ่า
ห้อยทิพย์
เออนี่ครับเป็นแม่ทองทั้งหมดเด้อพี่น้องยืนเลี้ยงกันอยู่นี่ครับอ่ะนี่ครับเอานี่อ่าผู้ใดมักตัวใดรายละเอียดใดนะครับอ่านี่เด้อครับเด้อถ้าถามให้บ่ชัดเจนก็สามารถติดต่อสอบถามกับเจ้าของเพิ่นได้อีกเทียนึงเด้อพี่น้องเด้อครับผมอ่ะนี่ครับสำหรับมื้อนี้ครับคลิปนี้อ่าเบ้ารุดกะจะหยุดคลิปไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องติดตามกันต่อไปในคลิปข้างหน้าครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ
วันเสาร์